Search chests at Steamy Stacks or Craggy Cliffs ข้อนี้เราจะต้องไปเปิดกล่องทองที่เมือง Steamy Stack หรือว่าจะเป็นที่เมือง Craggy Cliff ก็ได้นะคะ โดยเราจะต้องเปิดทั้งหมด 7 กล่อง ไม่จำเป็นจะต้องเปิดในตาเดียวกัน quest นี้สามารถช่วยกันทำกับเพื่อนได้นะคะ อาจจะแยกกันลงคนละเมืองแล้วก็ช่วยกันเปิด บางทีเนี่ยถ้าเราเปิดได้แค่เมืองละ 3-4 กล่อง แต่ว่าถ้าเกิดไปลง 2 เมือง ก็จะทำให้เสร็จ quest ได้ในตาเดียว อันนี้ทรายลงมาข้างบนก็ไม่มีนะคะ พอขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ยังไม่มีอีกเรียกว่าเซอร์ไพรส์มากๆ เพราะว่าไม่มีกล่องเลย แต่ว่าที่โซนร้านอาหารที่เมือง Craggy Cliff เนี่ย มันจะมี 1 อันที่ค่อนข้างจะชัวร์บริเวณที่เคาน์เตอร์นี้นะคะ ก็สำหรับข้อนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ เปิดให้ครบ 7 กล่องก็จะผ่าน quest Support กันได้ง่ายๆ โดยการไปที่ Item Shop กด Support a Creator ทางด้านขวาล่าง พิมพ์โค้ด Beauty and the Bed แล้วก็กด Accept ก่อนที่จะซื้อสินค้า การใส่ Support a Creator เพื่อนๆจะไม่ได้อะไรเป็นพิเศษนะคะ แต่ว่าจะเป็นการช่วยให้ Creator คนนั้นสามารถทำงานของเขาต่อไปได้เรื่อยๆ และถ้าเกิดว่าอยากจะ Donate ให้กันผ่านช่องทาง True Money Wallet ก็สามารถ Donate มายังเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอได้เลยค่ะ